เข้าไปแจ้งความที่กองบังคับการปอทให้ดำเนินคดีนายปวิณ ชัชวาลพงษ์พันธ์และแอดมินและผู้ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม Facebook ชื่อ Royalist Marketplace ในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ หก เรื่อง โดยกล่าวหาว่าเผยแพร่ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง จนอาจจะสร้างความสับสนให้กับคนในสังคม
มีความสัมพันธ์กันโน่นนี่ออกมาในสระน้องสระนะก็เป็นภาพตัดต่อ นะครับมีเจตนาเพื่อที่จะให้ร้ายใส่ร้ายทำลาย เป็นเทคโนโลยีเบื้องต้นสมัยโบราณก็ทำกันมานานแล้ว นะครับเห็นพบคนเห็นเราเป็นสื่อเราเห็นโอ้มันก็ตัดต่อมาเราเฉยๆแต่คนไม่เคยเห็นตื่นเต้น นะครับเคยมีการตัดต่อภาพ ของนักร้องจัสตินทรูโดมาใส่กับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย นะครับว่าพระเจ้าอยู่หัว แต่งตัวเหมือนจัสตินทรูโดไม่ใช่ตัดที่หัวออกแล้วก็เอาไปเอาหัวของพระเจ้าอยู่หัวไปใส่ตอนหลังถึงขั้นนะครับมีการให้จอมเพชรประดับ ทำคลิปวิดีโอตัดต่อภาพสละราชสมบัติบอกว่าเป็นคน สังหารวันเฉลิมวันเฉลิมคือไปกันใหญ่เอากันถึงขนาดนี้เลย นะครับสิ่งเหล่านี้เราควรจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องโกหก นะครับสิ่งนี้ผมได้มาจากเด็ก นะครับเด็กเล่าให้ฟัง ก็เลยมาเล่าให้ฟังต่ออีกทีนี่คือความจริงเป็นแบบนี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้เรามาอยู่กันบนยอดดอยอินทนนท์ นะครับจุดสูงสุดของประเทศไทยแล้วก็ช่วงนี้ก็คงจะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะหนาว สิบสอง สิบสอง สิบสาม องศา เซลเซียสนะครับวันนี้ประเด็นที่ผมจะนำมาเล่านำมาพูดมาบอก อธิบายให้กับหุ้นส่วนซึ่งซึ่งหุ้นส่วนโหวตมาเป็นอันดับสอง นะครับ ตอนนี้มีกลุ่มที่เรียกว่าขบวนการล้มเจ้า ทำการหลอกลวงเด็ก เยาวชนใส่ร้ายป้ายสี นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ค่อนข้างจะหนัก นะครับจนมีการเคลื่อนไหวของนักเรียน นิสิต นักศึกษาและประชาชน ให้มีการริบรอนพระราชอำนาจโดยตั้งเงื่อนไขทั้งหมดสิบข้อ กลุ่มหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวคือกลุ่มของปวิณ เขาเป็นด็อกเตอร์ นะครับเคยอยู่กระทรวงการต่างประเทศ ต่อไปก็ไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ที่ผ่านมามีการแจ้งความดำเนินคดีกับปวิณไปแล้ว นะครับ
นายพุทธชงโนดไทยสงฆ์รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส เข้าไปแจ้งความที่กองบังคับการปอทให้ดำเนินคดีนายปวิณชัชวาลพงษ์พันธ์และแอดมินและผู้ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม Facebook ชื่อ Royalist Marketplace ในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ หก เรื่อง โดยกล่าวหาว่าเผยแพร่ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงจนอาจจะสร้างความสับสนให้กับคนในสังคม นายพุทธชงเปิดเผยว่าในการทำงานของกระทรวง ดี อี เอส มีนโยบายป้องกันและปิดกั้นเว็บไซต์หรือสื่อออนไลน์ที่กระทำผิดกฎหมาย โดยได้เปิดเพจอาสาจับตาออนไลน์ตั้งแต่ สามสิบ กรกฎาคม ซึ่งมีผู้แจ้งเรื่องเข้ามานับพันคน
ในตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์และมาตราหนึ่งหนึ่งหก กล่าวนี้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับปวิณอีกซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐ เป็นคดีที่สองและคดีที่สาม แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการออกหมายเรียกและมีการออกหมายจับประวินแต่อย่างใด นะครับเรื่องของปวิณ เรื่องของสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ซึ่งเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับเรียกร้องในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ส่งให้เพนกวินตามเงื่อนไขต่างๆที่ต้องมีการ ริบรอนพระราชอำนาจแล้วอ้างว่าสิ่งเหล่านี้คือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และต้องการให้พระมหากษัตริย์นั้นอยู่ยั้งยืนยงยาวนาน จนกาลปวสาน นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะนำมาเล่า ให้หุ้นส่วนฟังเนี่ย นะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่า ข่าวหนึ่งที่ถูกนำมาพูดถึง และก็ นำมาอธิบาย นะครับให้เด็กๆแล้วก็เยาวชนนะครับได้เข้าใจผิดเนี่ยเรื่องแรกเนี่ย เป็นเรื่องของสถาบัน นะครับที่กล่าวหาว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ไม่อยู่ยังประเทศไทย ไปอยู่ยังประเทศเยอรมนี นะครับเป็นพระเจ้าอยู่หัวไทยทำไมไม่อยู่ยังประเทศเยอรมนี แม้กระทั่งลูกสาวผมเนี่ยก็ยังมาถามนะอายุสิบขวบเอง <coughs> มาถามบอกว่าเพื่อนเพราะผมก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนเขามีการชุมนุมมีการประท้วงอะไรหรือเปล่า เด็กนักเรียนเนี่ยมีการชุมนุมประท้วงอะไรหรือเปล่าเขาบอกมีเพื่อนเขาห้าคนเนี่ย จะไปซื้อโบสีขาวมา บอกทำไมเหรอเขาประท้วงเรื่องอะไรผมก็ถามลูกเขาบอกว่าเขาประท้วงเรื่องของ พระมหากษัตริย์ไม่อยู่ในประเทศไทย ผมก็ถามมารู้ไหมทำไมพระมหากษัตริย์ไม่อยู่ยังประเทศไทย เขาก็บอกเขาไม่รู้เด็กเขารู้กันแค่นี้ว่าสาเหตุเพราะพระมหากษัตริย์ไม่อยู่ในประเทศไทย นะครับผมก็ขออธิบายเลยกัน สาเหตุที่สถาบันที่ในหลวงไม่อยู่ประเทศไทย สิ่งหลักเลย ตามดวงเมืองเลย คือความปลอดภัย นะครับความปลอดภัยณปัจจุบันนี้ยังไม่ปลอดภัย นะครับสถานการณ์ตอนนี้ ผมเรียนว่าไม่ปกติ นะครับ ประการที่สอง การอยู่ยังประเทศเยอรมนีพระองค์อยู่แบบสามัญชนนะไม่ได้อยู่แบบกษัตริย์ การอยู่แบบสามัญชนทำให้ นะครับ แก้ไขปัญหาสถานการณ์อยู่แล้วก็สอนลูกชายคือพระองค์ทีเนี่ย เพื่อที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปในอนาคตได้อย่างสมบูรณ์ให้เข้าใจชีวิตความเป็นอยู่เยี่ยงสามัญชน นะครับนี่คือสิ่งที่สองนะครับที่เกิดขึ้น ที่พระองค์ยังอยู่อย่างต่างประเทศตอนนี้สถานการณ์ในประเทศยังไม่ปกติ นะครับมีการทูลขอให้อยู่ต่างประเทศเป็นการชั่วคราวและขอให้เข้ามาทำภารกิจเป็นครั้งครั้ง เป็นเรื่องของประชาชนคนธรรมดานี่แหละ นะครับที่เป็นคนขอไม่ใช่เป็นความประสงค์ของพระองค์โดยตรงพระองค์ก็อยากอยู่เป็นมิ่งขวัญของประชาชนคนไทยนะครับไปเป็นบางครั้งไม่ได้ไปอยู่ตลอดท่านก็อยู่ในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่ นะครับ ประการที่สอง เด็ก คือลูกก็มาถามผม นะครับผมถามว่าเกิดอะไรขึ้นอีกเพื่อนเขาว่ายังไงเขาบอกว่าพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยมีเมียเยอะมีตั้งยี่สิบคนแน่ ผมก็ถามว่ารู้ได้ไง เคยเห็นหรือเปล่า นะฮะเขาก็บอกไม่เคยเห็น แล้วฟังมาจากไหนเขาเล่าว่า เขาคนนั้นเป็นใครไม่รู้ นะฮะ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่สองผมจะเรียนให้หุ้นส่วนนะครับแล้วก็ อยากให้ไปบอกลูกหลานเลยให้ลูกหลานมาฟังก็ได้ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ การสร้างเมืองหรือการสร้างบ้านแปลงเมืองในอดีต นะครับกุศโลบายของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งมีหลักการปกครองจากอินเดียและจีน เขาจะใช้ความสัมพันธ์ กันสันฉาสันฉันครอบครัวสามีภรรยา สมมุติเราอยู่กรุงเทพมหานคร นะครับตอนนั้นเป็นสยามหรือ กรุงศรีอยุธยาต้องการที่จะ ได้แผ่นดินอีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองขึ้น ต้องไปเอา ลูกสาวของเจ้าเมืองหรือประเทศนั้น มาเป็นภรรยาก็ถือว่าเป็นเมืองขึ้น นะครับเป็นหลักอะไรการรวมแผ่นดิน จังหวัดนั้นมีเมืองนั้นมีเมืองเชียงใหม่มีเมืองเชียงใหม่ก็ในสมัยรัชกาลที่ห้าก็เจ้าดารารัศมีตอนนั้นทำไมฮะพม่าจะมายึดเชียงใหม่ นะครับจะประกาศยึดเชียงใหม่อีกรอบจะเอาเชียงใหม่เป็นเมืองขึ้น นะครับของพม่า ปรากฏว่ารัชกาลที่ห้าก็ทรงโปรดเกล้าให้เจ้าดารารัศมีเป็นชายา ทำให้เชียงใหม่จึงเป็นประเทศไทยจนถึงปัจจุบันเนี่ยบนยอดดอยอินทนนท์เป็นเพราะว่ากุศโลบายของรัชกาลที่ห้า นะครับรัชกาลปัจจุบันต่างกับรัชกาลในอดีตไหม คือนะครับ สิ่งที่เราพูดเราเข้าใจเราเห็นเราทราบกันนั้นเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นของราชวงศ์ในอดีตไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์ไหนๆทั่วโลกเนี่ย ปัญหาคือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกันเองในสายราชวงศ์เขาเรียกว่าเลือดชิด ทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง นะครับ และที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจึงเกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้น นะครับปัจจุบันข่าวลือที่ว่าโอ้ยมีทั้งยี่สิบคนโอ้ยมีฮาเลมคือมันหนังอันนั้นมันหนังไม่ใช่เรื่องจริงพอไปถามว่าเคยเห็นหน้าไหมของจริงเป็นยังไงไม่มี มันเป็นหนังนะนะฮะอย่าไปเชื่อมากและที่สำคัญก็คือว่า มนุษย์เราเนี่ยเราไปดูตัวคุณเองตัวผมเองเนี่ยนะตัวหุ้นส่วนเองเนี่ยกว่าจะมีครอบครัวได้เนี่ย นะครับ เป็นตัวเป็นตนอยู่ณปัจจุบันอายุสี่ห้าสิบคุณต้องมีแฟนมีครอบครัวมีลูกมาเท่าไหร่บางคนโชคดีเจอครอบครัวจริงๆบางคนโชคไม่ดี นะครับไปเจอสิ่งที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเรื่องปกติ นะครับ ประมุขของรัฐไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนทรัมป์เนี่ยมีเมียมากี่คน นะฮะคลินตันเนี่ยเป็นเมียคนแรก นะหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะของ ของแต่ละประเทศบารักโอบามามีเมียกี่คนเคยมีมาก่อนทั้งนั้นน่ะมีครอบครัวมาก่อน สีจิ้นผิงเคยมีเมียมากี่คนก็เหมือนกันเคยมีคนรักมาก่อนก็มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ไหม นะฮะถามว่าปัจจุบันมีตั้งยี่สิบคนจริงหรือเปล่าไม่จริงอ่ะ ถ้าเทียบผมเหมือนกันอ่ะถามโอ้ยผมเคยมีแฟนมายี่สิบคนโอ้ยผมมีมามากกว่าห้าสิบคนเนี่ยนะแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรปัจจุบันเหลือกี่คนนะ มันไม่ใช่โอ้ปัจจุบันโอ้มีตั้งสี่ห้าสิบคนนะไม่ใช่มันหนังนะ มันเป็นเรื่องของการใส่ร้าย โจมตีให้ร้ายและคลิปวิดีโอล่ะภาพนิ่งล่ะที่มีภาพมีความสัมพันธ์กันโน่นนี่ออกมาในสระน้องสระนะก็เป็นภาพตัดต่อ นะครับมีเจตนาเพื่อที่จะให้ร้ายใส่ร้ายทำลาย เป็นเทคโนโลยีเบื้องต้นสมัยโบราณเขาก็ทำกันมานานแล้ว นะครับเห็นพบคนเห็นเราเป็นสื่อเราเห็นโอ้มันก็ตัดต่อมาเราเฉยๆแต่คนไม่เคยเห็นตื่นเต้น นะครับเคยมีการตัดต่อภาพ ของนักร้องจัสตินทรูโดมาใส่กับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย นะครับว่าพระเจ้าอยู่หัว แต่งตัวเหมือนจัสตินทรูโดไม่ใช่ตัดที่หัวออกแล้วก็เอาไปเอาหัวของพระเจ้าอยู่หัวไปใส่ตอนหลังถึงขั้นนะครับมีการให้จอมเพชรประดับ ทำคลิปวิดีโอตัดต่อภาพสละราชสมบัติบอกว่าเป็นคน สังหารวันเฉลิมวันเฉลิมคือไปกันใหญ่เอากันถึงขนาดนี้เลย นะครับสิ่งเหล่านี้เราควรจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องโกหก นะครับสิ่งนี้ผมได้มาจากเด็ก นะครับเด็กเล่าให้ฟัง ก็เลยมาเล่าให้ฟังต่ออีกทีนี่คือความจริงเป็นแบบนี้ นะครับขณะเดียวกันยังมีอีกนะ ทำไมเป็นแบบนี้ นะครับเด็กก็บอกว่าลุงตู่ไม่ดีลุงตู่ขี้โกงผมก็ถามว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย เขาอาจจะไม่ดี คนอาจจะไม่ชอบ เขาบอกขี้โกงผมก็ถามว่ามีคดีไหนที่พลเอกประยุทธ์โดนดำเนินคดีตามกฎหมายไหม เขาก็บอกไม่มี ลูกเคยเห็นไหม ที่เด็ก ที่พลเอกประยุทธ์โดนแจ้งความคดีเพราะทุจริตมีหรือเปล่ามีคดีหรือเปล่าเขาบอกไม่มีเอาไม่มีรู้ได้ไงเพื่อนเล่าให้ฟัง เอาล่ะ ผมก็บอกนี่คือสิ่งที่เราเห็นละ ทั้งหมดเรื่องเล่าให้ฟังถามว่าเพื่อนเอามาจากไหนเขาเล่าว่าเอามาจากไหนนี่ไงกลับมาที่ Facebook ของปวิณ ใส่ร้ายป้ายสีโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อ้างว่าจงรักภักดีบางทีก็ใส่กางเกงในโชว์ นะฮะ ไปถ่ายภาพกับไอ้แมวคนที่อยู่เบื้องหลังเห็นไหมก็กลับไปที่ไอ้แมวอยู่ดีใช่ไหม คนที่อยู่เบื้องหลังอยู่ดีอยากให้ไอ้แมวกลับมาเป็นพระมหากษัตริย์ นะอยากมาเป็นประมุขของรัฐสิ่งที่เขากำลังเดินดำเนินเดินอยู่เนี่ย เป็นทฤษฎีอิหร่าน เป็นกลยุทธ์ของโคเมนี นะครับให้ก่อความ ใช้หลักการโลกล้อมประเทศใช้เด็กนิสิตนักศึกษานักเรียนเป็นเครื่องมือแต่โคเมนีเขาใช้เรื่องของศาสนาเป็นเครื่องมือ สิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้พวกเราควรจะเข้าใจ นะครับ เรื่องของกลุ่ม Royalist นะครับที่มีการแจ้งความในคดีเนี่ยมันง่ายมากเลย นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการแจ้งความในคดีกับ Facebook นะครับว่าจะเอาผิดอย่างนั้นอย่างนี้แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ทำแต่ก็ตามทางกลับกัน เด็กคนนี้เขาได้สื่อมาจากไหนทราบไหม เขาใช้แอปพลิเคชัน สิ่งที่ผมเรียนไว้ว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเพราะ New Media และจะผ่านสิ่งสิ่งเดียวคือโทรศัพท์มือถือ วันนี้เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหม เด็ก นิสิตนักศึกษานักเรียนได้รับสิ่งผิดๆมาจาก โทรศัพท์มือถือ วันนี้รัฐบาลมีอะไร เครื่องไม้เครื่องมือมากมาย มีรัฐมนตรี ไอ ซี ที มีอุปกรณ์เยอะแยะมีงบประมาณของรัฐมีตำแหน่งใหญ่โตมโหฬาร แต่ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ไม่นำชุดความคิดที่เป็นความจริงมานำเสนอให้เด็กนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทราบ จึงส่งผลทำให้เกิดปรากฏการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นมาไง อารยะขัดขืนที่เริ่มต้นเห็นในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัย และสถานที่ต่างๆกำลังเกิดขึ้น เพราะอะไรทราบไหมฮะ เพราะความบกพร่องของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ย ที่ไม่สามารถที่จะอธิบายความจริงนำชุดความคิดที่เป็นความจริงอธิบายต่อประชาชนได้ และไม่ใช้แอปพลิเคชัน ให้ถูกต้องถูกทางตามความต้องการของเด็กนักเรียนเยาวชน นิสิตนักศึกษา ปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เขาทำไม่เกินหนึ่งนาทีก็เรียกว่า TikTok ซึ่งหลักนี้ นอกจากจะใช้นำมาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยโจมตีพลเอกประยุทธ์แล้ว เขาใช้ ในการโจมตี ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ในสหรัฐอเมริกาจนทรัมป์สั่งเล่นงาน TikTok โดยอ้างว่าเป็นของจีน หลักการเดียวกันกำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย รัฐมนตรี ไอ ซี ที พลเอกประยุทธ์ทราบหรือเปล่า นะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องไปแก้ไข นะครับผมได้อธิบายในเรื่องของข้อเท็จจริง นะครับให้หุ้นส่วนทราบ นะครับแล้วก็ให้ประชาชนคนไทยว่าทราบว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจริงการใส่ร้ายโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เกิดขึ้น เพราะผู้ที่ต้องการใส่ร้ายป้ายสีสถาบันพระมหากษัตริย์เขาต้องการกลับมาเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์เองต้องเป็นต้องการเป็นประมุขของรัฐเอง นะครับต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีเอง แค่นี้เอง เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนเป็นเพียงเครื่องมือทางการเมือง เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ กำลังเกิดขึ้นในฮ่องกง นะครับ แล้วก็ล่าสุด เหตุการณ์เหล่านี้มีการกวาดล้างผู้กระทำความผิดในฮ่องกง การเอาผิดกับปวิณการเอาผิดกับสมศักดิ์การเล่นงานสมศักดิ์ปวิณง่ายมาก เรามาดูฝีมือของรัฐบาลนะครับว่าเขาจะทำได้หรือไม่ นะครับวิธีการดำเนินการนั้นผมในฐานะประชาชนไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคาไม่มียศไม่มีตำแหน่งทำหน้าที่เพียงอธิบายความจริงให้กับประชาชนทราบ ให้กับประชาชนด้วยกันทราบ ส่วนหน้าที่ การใช้กฎหมายนิติรัฐ กฎหมายต้องเป็นกฎหมายเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ต้องดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยึดทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรค ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินคดีตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสาวผู้บงการเป็นเรื่องของรัฐบาลและเป็นหน้าที่ของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ที่ต้องดำเนินการ นะครับเราประชาชนคนไทยก็เป็นเพียงการให้กำลังใจนะครับขอให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายเพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดินจากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหลมิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการทำดี